ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Go Together Channel วันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยวเหนือนะคะ ต่อจากทริปที่แล้วเราพามาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีภาคใต้ของเรานั่นเอง วันนี้เราพามาพักที่แพภูผาวารีค่ะ คืนแรกเนาะ แล้วก็เรามาในโปรเราเที่ยวด้วยกันเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเรามาเที่ยวประหยัดประหยัดไปกับ Go Together Channel เหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมภาพบรรยากาศเนาะของกุ้ยหลินเมืองไทย และเราจะมีไปเที่ยวไหนบ้างเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ชมนะคะ ไปกันเลย
เป็นหลุมตรงกลางเห็นไหมนะ
ค่ะกิจกรรมของที่พักนะคะก็จะมีเรือคายักให้พายเล่นค่ะแล้วก็เล่นน้ำนะคะแต่อีแม่เนี่ยไม่สามารถไปพายเรือได้นะคะท้องค่อนข้างใหญ่แล้วเนาะก็เลย save ตัวเองไว้ก่อนก็เดี๋ยวให้คุณขนุน and friend นะคะไปพายเรือแล้วเราจะเก็บภาพมาฝากนะคะ
นนท์ณัฐนนท์ไปลงดีๆนะเว้ย
อย่าจะลงดีๆอะเหี้ยทำไมมันชวนเหมือนจะล้มเองไม่รู้
ผมไม่ใส่ชูชีพหรอแล้วมึงมาทำไมชูชีพ
เออว่ะ ลืมคิด
ไปแล้วเว้ย
เหี้ย มันจะไปไหนเนี่ย
ไปไหนกัน
มันก็ต้องปัดไปทางนี้ดิ
เอาเออว่ะ ทาง
ขนาดไม่ลงน้ำเนี่ยแต่กางเกงกูเปียกเต็มตีนโอ้เต็ม
เข้าไปอยู่ใต้แพนู่น
แล้วจับไงวะเนี่ย
สวัสดีตอนเช้า น้องคนขับเรือนะคะ นัดเราตอน 6:30 เพื่อจะพาเราไปชมหมอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมอกจะสวยขนาดไหน ไปดูหมอกกันเลย
เอาผมลงก่อน
งานจังไงหนุนกดถ่ายสักทีสิ
ผมอัดวิดีโออยู่ เนี่ยมันอัดวิดีโออยู่
สะพานแขวนภูเขารูปหัวใจค่ะทุกคน ก็จะเป็นภูเขารูปหัวใจ เห็นไหมมันเป็นรูปหัวใจ อันนี้เป็นที่ที่สองที่เราออกมาจากเขื่อนเชี่ยวหลานนะ เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนกัน เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
อืม อืม